저기 봐, 저기, 저기, 저기 봐.
ทีนี้ลูกหันหน้ามาทางนี้พี่เพชรพี่เพชรเข็น ไม่มีตังค์ ฮัลโหล ถอยหลังออกมาก่อนถอยหลังออกมาก่อน ถอยหลังออกมาพี่เพชรดึงถอยหลังมา ดึงออกมาดึงถอยหลังถึงดึงมาทางนี้น่ะ เออดึงออกมาลูกดึงออกมาไม่ใช่ไม่ใช่แล้วพี่เพชรไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่พี่เพชรอ่ะดึงถอยหลังมาสิ ดึงมาที่นี่มาเนี่ยดึงดึงเรียกดึงถอยหลังดึงถอยหลัง เออ เออดึงถอยหลังออกมา ดึงออกมา อืมจับเอออย่างนั้นแหละ แล้วก็เข็นไปข้างหน้า เข็นไปข้างหน้า หนูหนูนั่งดีๆหนู หนูจับดีๆลูกจับดีๆ